ถ้างั้นเราก็ต้องกินถั่วเยอะๆเลยใช่ไหมครับน้องต่าย
เป็นสัญลักษณ์ที่ช่วยให้ผู้บริโภคนะคะตัดสินใจได้อย่างง่ายว่าจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชนิดไหนดีที่ดีต่อสุขภาพ
แล้วสำหรับสายที่เป็นสายดื่มใช่ไหมครับชอบมาดื่มมาดิ้งใช่ไหมครับช่วงนี้เนี่ยเราจะเลือกเครื่องดื่มยังไงให้มันดีต่อสุขภาพดีครับน้องต่าย
ค่ะ ค่ะ
Kitchen Anamai สวัสดีครับ พบกับรายการ Kitchen Anamai สำหรับวันนี้นะครับพวกเราไม่ได้อยู่กันในครัวใช่ไหมครับน้องต่าย
ค่ะ
แต่เราจะพาทุกท่านนะครับมาทัวร์ที่ห้างนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่ใช่ไหมครับน้องต่าย
ใช่เลยค่ะพี่ออฟ
เราจะมาเลือกกระเช้าปีใหม่นะครับให้กับคุณลุงคุณป้านะครับ
ค่ะ
น้องต่ายพอจะมีคำแนะนำให้พี่ได้ไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะพี่ออฟอย่างแรกเลยนะคะสิ่งที่พี่ออฟต้องคำนึงถึงก็คือคุณลุงคุณป้ามีโรคประจำตัวไหมนะคะ
อ๋อโรคประจำตัวใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะแล้วก็มีข้อจำกัดในการกินอาหารหรือไม่ค่ะ
นะครับเท่าที่คุณลุงคุณป้าบอกพี่นะครับท่านก็บอกว่าท่านแข็งแรงดีนะครับแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวด้วยเบาหวานความดันไขมันก็ไม่มีด้วยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเลือกอาหารที่ไม่หวานมันเค็มมากจนเกินไปใช่ไหมครับน้องต่าย
ค่ะ ใช่เลยค่ะพี่ออฟเดี๋ยวเราไปลองเดินเลือกซื้อกันดีกว่าไหมคะ
ดีเลยครับ
โซนนู้นไหมคะ
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับน้องต่าย
อ่า ค่ะ นี่ไงค่ะพี่ออฟขนมธัญพืชแบบนี้เหมาะมากๆเลยนะคะมีไขมันที่ดีใยอาหารสูงนอกจากนี้ยังมีวิตามินและแร่ธาตุอีกเพียบเลยนะคะ
โอ้เยี่ยมเลยครับน้องต่ายแล้วถ้าเป็นพวกถั่วล่ะครับน้องต่ายพอดีว่าพี่อ่ะได้ยินมาจากที่เขาแชร์กันในกลุ่มไลน์ใช่ไหมครับว่า
ค่ะ อ่า
กินถั่วนะครับแล้วมันดีต่อสุขภาพนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะดีต่อสุขภาพจริงๆหรือเปล่าครับน้องต่าย
ค่ะ ค่ะพี่ออฟ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูโซนถั่วกันเลยนะคะน่าจะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
อ๋อนี่ไงครับน้องต่ายถั่ว เราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรกันบ้าง
อ้าว
โอ้ยมีเยอะแยะมากเลยครับน้องต่าย
ใช่ค่ะอันนี้นะคะถั่วเปลือกแข็งนะคะอย่างเช่นพวกแอลมอนด์พิตาชิโอ
อืม แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเม็ดมะม่วงใช่ไหมครับน้องต่ายอ๋อ
วอลนัท นะคะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นเม็ดมะม่วงอย่างตัวของถั่วพวกนี้ก็จะมีโปรตีนมีไขมันที่ดีนะคะมีวิตามินและก็แร่ธาตุเช่นแมกนีเซียมแล้วก็โพแทสเซียมช่วยป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจได้ด้วยค่ะพี่อ๊อฟ
อืมดีเลยครับน้องต่ายถ้างั้นเราก็ต้องกินถั่วเยอะๆเลยใช่ไหมครับน้องต่าย
เป็น ไม่น่าค่ะพี่อ๊อฟกินเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะเยอะเกินไปก็จะได้พลังงานที่สูงแล้วก็ไขมัน
อืม อ๋อ
ตัวร้ายก็เพิ่มขึ้นสูงได้ด้วยเพราะฉะนั้นปริมาณที่แนะนำไม่เกินให้พี่ออฟลองทายก่อนกี่เม็ดดี
อ๋อพี่ว่าต้องประมาณอ่ะ20 เม็ดได้ไหมครับน้องต่าย
เยอะไปค่ะขอน้อยกว่านี้
อ๋องั้นขอสัก10 เม็ดดีกว่า
เป๊ะเลยค่ะพี่ออฟเก่งมากเลยไม่ใช่
โอ้จริงเหรอครับน้องต่ายอ๋อ
ไม่เกิน10 เม็ดนะคะแต่เวลาเรากินดูทีวีไปด้วยก็เพลินหมดถุงเลย
ก็อาจจะหมดถุงได้ใช่ไหมครับน้องต่ายแต่ถั่วเนี่ยมันจะมีแบบให้เลือกเยอะมากเลยนะครับมีทั้งแบบอบเกลือนะครับแล้วก็มีแบบธรรมดาที่ไม่อบเกลือด้วยใช่ไหมครับน้องต่ายเราจะเลือกแบบไหนดีนะ
ใช่ค่ะพี่ออฟ อืม ค่ะ อ่า แนะนำว่าพี่ออฟเลือกแบบไม่อบเกลือดีกว่านะคะเดี๋ยวเรามาลองดูโซเดียืมแบบอบเกลือกับไม่อบเกลือกันค่ะของพี่ออฟเป็นแบบ
อ ม อ๋ออันนี้น่าจะเป็นแบบธรรมดาครับน้องต่ายเพราะว่าโซเดียมเนี่ย0%เลยครับน้องต่าย
ไม่อบเกลือ อ่า ค่ะ อ่าอันนี้นะคะแบบอบเกลือโซเดียม830มิลลิกรัมค่ะ
โอ้ถ้างั้นพี่คิดว่าต้องเลือกแบบ ไม่อบเกลือนะครับ แล้วก็นี่เลยครับมันจะมีฉลากทางเลือกสุขภาพนะครับอันนี้ด้วย
ค่ะ
ถ้างั้นเราเลือกอันนี้นะครับไปใส่กระเช้าปีใหม่ดีกว่านะครับน้องต่าย
ได้เลยค่ะพี่ออฟ
อ่า เย่คุณลุงคุณป้าก็จะได้สุขภาพดีกันด้วยนะครับ
ค่ะ
งั้นเราไปที่โซนอื่นกันเลยดีกว่าครับน้องต่าย
ไปค่ะ
เอ๊ะน้องต่ายครับพอดีว่าพี่อาจจะเลือกข้าวนะครับไปใส่กระเช้าปีใหม่ให้กับคุณลุงคุณป้าแต่ข้าวเนี่ยมันจะมีหลายชนิดแล้วก็มีหลายยี่ห้อมากเลยครับน้องต่ายพี่ไม่รู้ว่าจะเลือกข้าวยังไงดีให้กับคุณลุงคุณป้าครับน้องต่าย
อ่าค่ะพี่ออฟ ค่ะ ได้ค่ะพี่ออฟพี่ออฟลองหยิบมาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อนี่เลยครับน้องต่ายมันจะมีข้าวสองชนิดเนาะมันจะมีแบบข้าวที่เป็นสีขาวๆกับที่เป็นสีสีแบบนี้ครับน้องต่ายไม่แน่ใจว่าแบบไหนที่มันดีต่อสุขภาพมากกว่ากันนะครับ
อืม ค่ะ ได้ค่ะพี่ออฟแนะนำนะคะเลือกเป็นข้าวไม่ขัดสีดีกืว่าค่ะอย่างเช่นเป็นข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรเบอรี่นะคะพี่ออฟเขาจะมีใยอาหารที่สูงช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลและก็ไขมันในเลือดได้ด้วยนะคะเห้มาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและยังช่วยกระตุ้นการขับถ่ายให้ดีขึ้นด้วยค่ะพี่ออฟ
อ ม อ๋อ อืม โอ ดีเลย โอ้โหฟังแล้วรู้สึกใจฟูขึ้นมาเลยนะครับน้องต่ายถ้างั้นเนี่ยเราต้องหยิบไปใส่ตะกร้าปีใหม่ให้กับคุณลุงคุณป้านะครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะพี่ออฟ
แล้วสำหรับสายที่เป็นสายดื่มใช่ไหมครับชอบมาดื่มมาดิ้งใช่ไหมครับช่วงนี้เนี่ยเราจะเลือกเครื่องดื่มยังไงให้มันดีต่อสุขภาพดีครับน้องต่าย
ค่ะ อาค่ะถ้าช่วงเทศกาลก็จะนิยมแบบว่าเป็นเครื่องดื่มแนวแอลกอฮอล์เนาะแต่สำหรับที่จะเหมาะสมสำหรับสุขภาพนะคะก็แนะนำเป็นผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆเดี๋ยวเราไปดูโซนนมกันอีกทีหนึ่งนะคะ
อ๋อ ถ้างั้นเราไปที่โซนเครื่องดื่มกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
นั่นไง
ใช่เลยค่ะพี่ออฟมาดื่มมาดิ้งของเราแนะนำเป็นเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะคะอันนี้ก็จะเป็นนมค่ะ
โอ้ อันนี้เลยใช่ไหมครับน้องต่าย
ใช่ค่ะ จะเป็นนมวัวสูตรไขมัน0%ด้วยนะคะพี่ออฟ
อืม
ดีต่อสุขภาพของคุณลุงคุณป้าที่เราจะไปมอบให้มากๆเลยนะคะ
นั้นเราต้องหยิบไปใส่กระเช้าปีใหม่ให้คุณลุงคุณป้าเลยนะครับน้องต่าย
ใช่ ค่ะแต่หากคุณลุงคุณป้าของพี่ออฟมี แบบอาการแพ้นมวัวก็สามารถเลือกเป็นนมจากพืชอย่างเช่นนมถั่วเหลืองหรือว่านมแอลมอนด์ก็ได้นะคะ
อ๋อเพราะว่านมมันมีหลากหลายชนิดมากเลยใช่ไหมครับน้องต่าย
ใช่ ค่ะพี่ออฟอีกอย่างที่สำคัญนะคะอย่าลืมมองหาสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพค่ะพี่ออฟเป็นสัญลักษณ์ที่ช่วยให้ผู้บริโภคนะคะตัดสินใจได้อย่างง่ายว่าจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชนิดไหนดีที่ดีต่อสุขภาพโดยเปรียบเทียบจากฉลากโภชนาการอย่างง่ายๆดูปริมาณของพลังงานน้ำตาลไขมันแล้วก็โซเดียมที่เหมาะสมค่ะพี่ออฟซึ่งการช่วยลดหวานมันเค็มนะคะจะช่วยลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างที่เราได้ยินกันยอดฮิตเลยไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงนั่นเองค่ะ
อืม ดีเลยครับ
ลองไปเลือกดูได้เนอะเวลาครั้งต่อไปที่เราไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์
นะครับสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ ต้องจำไว้นะครับ
ค่ะ
เอ๊ะน้องต่ายครับพี่ว่าพี่อยากจะเลือกน้ำมันออกไปใส่กระเช้าปีใหม่ให้กับคุณลุงคุณป้านะครับแต่พี่อะไม่รู้ว่าจะเลือกน้ำมันแบบไหนดีครับน้องต่าย
ค่ะพี่ออฟ ได้ค่ะพี่ออฟเดี๋ยวลองช่วยดูนะ
อืมโหน้ำมันมีเยอะแยะมากเลยครับน้องต่าย
มีเยอะเลย ใช่ค่ะพี่ออฟ
อ๋อ
แบบนี้ก็ได้ค่ะพี่ออฟให้มองหาสัญลักษณ์รูปอาหารรักหัวใจนะคะ
อ๋ออาหารรักหัวใจ
โลโก้จะ คล้ายๆ
อื
หัวใจมีเครื่องหมายติ๊กถูกค่ะพี่ออฟ
ม อ๋อนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโลโก้อาหารรักหัวใจอย่างเงี้ยก็คือมันจะดีต่อสุขภาพใช่ไหมครับ
หัวใจและหลอดเลือดของเรานั่นเองนะคะ
อ๋อดีเยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
ถ้างั้นอันนี้นะครับเราต้องเลือกแล้วก็เอาไปจัดกระเช้าปีใหม่ให้กับคุณลุงคุณป้านะครับดีเยี่ยมมากเลยนะครับน้องต่าย
ค่ะ
นี่ไงครับน้องต่ายเราได้ของที่จะไปจัดกระเช้าปีใหม่ให้กับคุณลุงคุณป้านะครับสำหรับปีนี้ซึ่งเราคัดเลือกของที่ดีที่สุดให้กับคุณลุงคุณป้าเลยนะครับคิดว่าท่านจะต้องแบบประทับใจแน่ๆเลยครับน้องต่าย
แน่นอนค่ะพี่ออฟท่านต้องประทับใจแน่นอนเลยนะคะ นอกจากนี้เราต้องอย่าลืมดูวันหมดอายุนะคะแล้วก็ดูความสมบูรณ์ของผลิตภัณฑ์ด้วยเราจะได้มั่นใจว่าเราได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่เรารักค่ะพี่ออฟ
อืม โอ้ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันใช่ไหมครับที่เราจะต้องดูเนาะ
ใช่ ค่ะ
ถ้างั้นเรารีบไปจ่ายเงินแล้วก็กลับไปจัดกระเช้าปีใหม่นะครับให้ทันเทศกาลปีใหม่กันดีกว่าครับน้องต่าย
นอกจากนี้นะคะอย่าลืมใส่การ์ดด้วยนะคะเป็นการส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับคนที่เรารักค่ะพี่ออฟ
โอ้ดีเยี่ยมเลยครับน้องต่ายถ้างั้นนะครับสำหรับ EP นี้นะครับพวกเราขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่กับรายการ Kitchen Anamai นะครับกับคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ